นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ กัณหชาดก ชาดกว่าด้วยผู้เอาการเอางาน ในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของมคธรัฐนั้นมีความยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งของพุทธศาสนาควบคู่อยู่ด้วยกันหลายประการ หนึ่งในนั้นคือพระเวรุวนารามซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนาก็ได้สร้างขึ้นณดินแดนแห่งนี้ โอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่อริยสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปและการบัญญัติพระธรรมวินัยหลายสิกขาบทพระสูตรอีกมากมายก็ล้วนถือกำเนิดขึ้นที่วัดนี้ทั้งสิ้น รวมทั้งบัญญัติห้ามภิกษุสงฆ์อวดอุตริมนุสธรรมหรือก็คือการห้ามอวดอ้างหรือแสดงปาฏิหาริย์ใดๆซึ่งในพุทธสมัยปัจจุบันยังคงพบเห็นกันอยู่นี้องค์สมเด็จพระศาสดาก็ทรงบัญญัติตรัสห้ามไว้ณที่แห่งนี้เช่นกัน เหตุเพราะครั้งนั้นได้มีพระอรหันต์รูปหนึ่งเหาะเหินเดินอากาศให้ชาวนครราชคฤห์เห็นจนเกิดการเล่าขานเป็นที่ร่ำลือจนแตกตื่นขึ้นมิเป็นอันสงบพระพุทธองค์สดับเหตุดังนี้แล้วก็โปรดให้ประชุมสงฆ์ขึ้นในพระเวฬุวันมหาวิหารแล้วตรัสถามเหตุจากพระพุทธอนุชาคือพระอานนท์ว่า บัดนี้มีพระอรหันตสาวกแสดงปาฏิหาริย์จนเป็นเหตุให้แตกตื่นสาวกผู้กระทำการเช่นนั้นคือใครกันเล่า
ภิกษุผู้แสดงปาฏิหาริย์นั้นคือพระปิณโฑละพระเจ้าค่ะ ได้เหาะขึ้นไปยกเอาบาตรไม้จันทน์บนปลายไม้สูง ให้ราชคหะเศรษฐีได้ประจักษ์ในฤทธิพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนาเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
แต่เมื่อทำโกลาหลขึ้นแก่ชาวเมืองพระพุทธองค์ก็ทรงตำหนิพระปิณโฑละอดีตพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์นั้นพระพุทธองค์ก็ทรงบัญญัติสิกขาบทว่าด้วยการห้ามภิกษุกระทำปาฏิหาริย์อวดอุตริมนุสธรรมอีกต่อไป ทั้งมิทรงอนุญาตให้ภิกษุใช้บาตรอื่นใดนอกจากบาตรเหล็กบาตรดินเผาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ในครั้งนั้นเหล่าเดรัจฉีที่มุ่งร้ายต่อพระพุทธศาสนาทราบข่าวก็คิดทำลายเกียรติคุณพระสมณะโคดมพากันปล่อยข่าวท้าทายให้ทรงสำแดงอิทธิฤทธิ์แข่งขันกับตนโดยมีบูรณกัสสปะเป็นแกนนำออกหน้าประกาศจะตามท้าทายพระพุทธองค์ไปทุกหนแห่งไป
<laughs> พระโคดมบัญญัติห้ามมิให้เหล่าสาวกแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ <laughs> ดูทีหรือจะกล้าแหกกฎมารับคำท้าทายจากเรา <laughs>
เอาเลยลูกพี่ถึงข่าวของเราแล้วว่าแต่ลูกพี่จะงัดอะไรออกมาอวดละเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ ข้ายังไม่รู้เลยอะว่าลูกพี่มีอะไรดี
ข่าวนั้นแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วจนล่วงรู้ถึงพระเจ้าพิมพิสารให้ร้อนรนพระทัยจนต้องรุดมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาแต่กลับต้องแปลกพระทัยเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรับคำท้าทายของเดียรถี
ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญ บูรณกัสสปะเดียรถีช่างบังอาจนัก เห็นสบโอกาสทำทีมาท้าทายพระพุทธองค์ ด้วยหมายจะทำลายพระเกียรติคุณของพระองค์พระเจ้าข้า
เมื่อบูรณกัสสปะเดียรถีต้องการเช่นนั้นเราก็จะรับคำท้านั้น
แต่พระพุทธเจ้าข้า หากพระพุทธองค์รับคำเช่นนี้มิเป็นการเสียวาจาแห่งพระองค์หรือพระเจ้าข้า
มหาบพิตรจงฟังอันเรานี้ห้ามสาวกมิให้แสดงปาฏิหาริย์มิได้ห้ามตัวเราเองแสดงท่านอย่าได้หวั่นวิตกไปเลยเราจะใช้มะม่วงแสดงปาฏิหาริย์ให้ประจักษ์
อืม หม่อมฉันเข้าใจแล้ว ดุจพระองค์ห้ามเก็บผลไม้ในอุทยาน ก็หมายถึงห้ามผู้อื่นนั่นเอง
มหาบพิตรเข้าใจถูกแล้วครั้นในคืนวันเพ็ญเดือนแปดเราจะแสดงปาฏิหาริย์ณสามวัตถีนครแคว้นโกศล พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบดีว่าณที่นั้นคือพุทธสถานที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ใช้แสดงมหาปาฏิหาริย์มาก่อนก็ไม่ได้ทรงคิดค้านอีกต่อไปฝ่ายเดียรถีเจ้าเล่ห์เมื่อทราบว่าพระพุทธองค์ตรัสรับคำท้าทายก็ตกใจเพราะคาดไม่ถึงครั้นรู้ว่าพระองค์ดำริแสดงฤทธิ์ด้วยมะม่วงก็พากันรวบรวมพรรคพวกให้ไปทำลายตัดโค่นต้นมะม่วงในเขตนครสาวัตถีจนหมดสิ้น
เฮ้ย คิดไม่ถึงเลยว่าพระโคดมอ่ะจะกล้าตกปากรับคำท้าเราแต่ก็ดีแล้วแต่เอ พระองค์จะให้มะม่วงแสดงปาฏิหาริย์เนี่ยนะ
ใช่ใช่คิดคิดแล้วข้าก็ยังงงเลยจะเอามะม่วงมาแสดงปาฏิหาริย์ยังไงกัน
จะยังไงก็ช่างอ่ะพวกเจ้าอ่ะจงไปกะเกณฑ์พวกเราอ่ะให้ไปโค่นต้นมะม่วงในเขตนครสาวัตถีให้เกลี้ยงนะ
ได้เลยเรื่องใช้แรงใช้กำลังเนี่ยขอให้บอก แต่ถ้าใช้ความคิดละก็โอ้ยปวดหัว <laughs> เอาเฮ้ยไปพวกเรา <laughs> เอาฟัน ฟัน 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 ฟันกันเข้าไป ฟัน โกนให้เรียบ
เกลี้ยง <laughs> ต้นเล็กต้นน้อย ลุงฟันเรียบไม่มีเหลือ
บูรณกัสสปะเดียรถีจอมเจ้าเล่ห์ยังได้ออกเรี่ยรายหาทุนสร้างหอสูงเพื่ออวดบารมีไว้กลางสถานที่ประลองฤทธิ์
อุ้ย ไม่มีต้นมะม่วงให้สำแดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แล้วแต่กลับมาเจอหอสูงลิ่วของเราเข้าให้ดูสิพระโคดมจะทำหน้ายังไงจะยังดื้อด้านแข่งขันกับเราหรือจะยอมแพ้ไปแต่โดยดี
<laughs> มีหอสูงคู่บารมีซะด้วยเท่จริงๆเลยลูกพี่เราเนี่ย
ครั้นเมื่อถึงวันกำหนดแสดงปาฏิหาริย์ในวันเพ็ญเดือนแปดนั้นบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายต่างออกหน้าอ้อนวอนขอพระพุทธานุญาตแสดงฤทธิ์แข่งกับเดรัจฉีแทนพระพุทธองค์แม้แต่อุบาสกบางคนก็ถึงกับแสดงฤทธิ์อวดญาณเพื่อขอพุทธานุญาตประลองแทนเช่นกัน
ข้าแต่องค์พระศาสดา ให้ข้าพระองค์แสดงปาฏิหาริย์แทนเถอะพระเจ้าค่ะ
ให้ข้าพระองค์เป็นตัวแทนเถิดพระเจ้าข้าพระศาสดาจะได้ไม่ต้องเสื่อมเสียพระเกียรติ
ข้าพระองค์ก็ขออาสาด้วยพระเจ้าค่ะ
ข้าพระองค์เหาะเหินเดินอากาศได้ให้ข้าพระองค์ประลองแทนเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าจะได้สั่งสอนเดรัจฉีเจ้าเล่ห์พวกนี้ให้หลาบจำจะได้รู้ที่ต่ำที่สูงซะบ้าง
แต่ทั้งสิ้นนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เป็นพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่จะแสดงปาฏิหาริย์ครั้งหนึ่งณที่แห่งนี้หลังตรัสรู้และประกาศพระศาสนาครั้งนี้เป็นภาระที่ตถาคตอย่างเราต้องกระทำด้วยตนเอง ในการนั้นคนดูแลอุทยานของพระเจ้าโกศลให้นำมะม่วงสุกผลหนึ่งมาถวายพระพุทธองค์ทรงรับมาฉันแล้วนำเมล็ดออกไปยังลานดินว่างเปล่าใกล้กับหอสูงของเดรัจฉีและประทานน้ำจากพระหัตถ์รดลงจนชุ่ม ฉับพลันเม็ดมะม่วงก็ค่อยๆผลิใบเลี้ยงแตกยอดออกมาตัวอ่อนก็งอกงามและเริ่มเติบโตสูงชะลูดขึ้นอย่างรวดเร็วแตกกิ่งก้านสาขากลายเป็นต้นมะม่วงสูงใหญ่เป็นอัศจรรย์แตกช่อผลิดอกออกผลจนสุกเหลืองให้คนทั้งอุทยานได้นำมาถวายหมู่สงฆ์รวมถึงชาวนครสาวัตถีกันอย่างถ้วนทั่ว
ฮะเป็นไปได้ไงอะไม่น่าเชื่อช่างอัศจรรย์ใจจริงๆเลย
โอ้โห เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นก็วันนี้แหละโอ้ยเป็นบุญตาจริงๆ
<laughs> เป็นยังไงล่ะพวกเดียรถีจ้อยไปเลยละสิท่า
เวลานั้นหอสูงเสาตะเคียนของพวกเดรัจฉีก็สั่นสะเทือนแล้วทรุดพังคลืนลงต่อหน้าต่อตาสร้างความอับอายให้แก่เหล่าเดรัจฉีนักบวชนอกศาสนาเป็นอย่างยิ่งพากันหลบหน้าหนีหายไปจากลานประลองหน้ากำแพงนครสาวัตถีจนหมด แม้แต่บุรณกัสสปะแกนนำก็จำต้องยอมรับในพระบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หลบหน้าหนีหายไปไม่มีใครมาพบพานอีก
อาจื้ยแพ้ราบคาบพังไม่เป็นท่าเลยจ้า หน้าเจ้าเหลือแค่สองนิ้วแล้วอย่างนี้จะไปสู้กับใครเขาได้ล่ะ
เจ้าก็เหมือนกันแหละน่าอับอายจริงๆเลยอุตส่าห์คุยเอาไว้ซะเยอะอืมไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
เฮ้ย ไม่น่าอวดดีเลยเราหน้าแตกไม่เป็นท่าเลยอย่างเนี้ยจะไปสู้หน้าใครเขาได้อาศัยช่วงชุลมุนหลบไปก่อนดีกว่า
ณ บัดนั้นคือเวลาแห่งยมกะปาฏิหาริย์ของพระพุทธศาสดา พระองค์ทรงประทับยืนแล้วค่อยๆลอยสูงขึ้นกลางอากาศบังเกิดน้ำฟ้ารังสีรุ้งพุ่งออกมารอบพระวรกายทรงเปล่งฉับพลันรังสีเป็นรัศมีเลื่อมประภัสสรไปทั่วมหานครของแคว้นโกศลแล้วพระวรกายก็ลับหายไปบนห้วงหาวครั้งนั้นพระอนุรุทธเถระผู้เป็นเลิศทางทิพยจักษุกล่าวว่า
บัดนี้พระพุทธองค์เสด็จสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดาซึ่งไปจุติเป็นเทพบุตรในชั้นดุสิตที่สูงขึ้นไปอีกสองชั้นเมื่อครบสามเดือนพระพุทธองค์ก็จะเสด็จกลับโลกมนุษย์ทางประตูเมืองสังกัสสะ
ฮะ ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก พระพุทธองค์หายวับไปกับตาเลย
สาธุ เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นอีกเหมือนกันโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
ดังคำกล่าวของพระอนุรุทธการเสด็จกลับของพระพุทธองค์ได้บังเกิดปาฏิหาริย์สำคัญทรงเนรมิตธรรมรังสีสว่างไสวทั่วพื้นพิภพปรากฏสิ่งอัศจรรย์เปิดสามภพทั้งสวรรค์นรกและมนุษย์โลกให้สามารถมองเห็นกันและกันได้ ทำให้หมดความเคลือบแคลงสงสัยในวัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิดก่อเกิดความสามัคคีมีสัมมาทิฏฐิกันท่วนทั่วณบัดนั้นเอง และในพระเชตวันมหาวิหารเวลาต่อมา เมื่อพระภิกษุพรรณนาถึงพระพุทธานุภาพอันมหิทธานั้นขึ้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสถึงกาลอดีตครั้งเสวยพระชาติเป็นโคดำล่ำสันขึ้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอดีตชาติเรามีกำเนิดเพียงสัตว์เดรัจฉานแต่ก็ยังสามารถทำกิจที่ไม่มีผู้ใดทำได้เช่นกันเมื่อเหล่าภิกษุสงฆ์อาราธนาให้ทรงแสดงเรื่องราวนั้นพระพุทธองค์ทรงรำลึกอดีตชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณนำกัณหชาดกขึ้นมาสาธกดังนี้ ครั้งหนึ่งไกลออกไปจากพระนครพาราณสียังมีหญิงม่ายยากจนคนหนึ่งหาเลี้ยงชีพด้วยการแบ่งบ้านพักให้คนเดินทางเช่าค้างแรมแล้วรับใช้ดูแลเพื่อรับค่าจ้าง ในคราวหนึ่งนางได้รับค่าเช่าที่พักเป็นลูกโคน้อยสีดำตัวหนึ่ง
ข้าไม่มีเงินทองจะให้อะนะ อืม เอาลูกโคสีดำตัวเนี่ยแทนค่าเช่าที่พักก็แล้วกันนะเฮ้ย
ทันทีที่เห็นหญิงม่ายก็บังเกิดความเอ็นดูในโคน้อยนั้นจึงรับเลี้ยงไว้และเลี้ยงดูอย่างดีจนลูกโคดำเติบโตเป็นโคหนุ่มร่างกายกำยำใหญ่โตกล้ามเนื้อเป็นมันเลื่อมหญิงม่ายซึ่งสูงวัยขึ้นเรียกชื่อโคนั้นว่าไอยักกาละแปลว่าโคดำของยายนั่นเอง
มามา มากินหญ้าซะนะเจ้าอายกาละ ลูกรักของแม่ <laughs> เจ้านี่นับวันยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ
โคดำไอยกาละเองแม้เป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานแต่ก็มีความรักและซาบซึ้งในความเมตตาของนางยิ่งนัก พยายามตอบแทนพระคุณของหญิงม่ายอยู่เสมอโดยมีเด็กเลี้ยงโคที่รู้ใจกันเป็นผู้หางานลากจูงมาให้ แม้สิ่งของจะหนักสักเพียงใดโคดำไอยกาละก็ลากจูงอย่างไม่ลดละจนสำเร็จอย่างง่ายดายเสมอมา
เอาฮึดจำบึดจำบึดเจ้าโคอายกาละเพื่อนยากลากเข้าไปลากเข้าไป <laughs> เจ้าเนี่ยช่างแข็งแกร่งแรงเหมือนช้างจริงๆเฮ้ยไม่ใช่สิต้องแข็งแรงเหมือนโคต่างหาก <laughs>
แม้นเสร็จจากการรับจ้างลากจูงสิ่งของเมื่อใด ก็มักมีถุงเงินค่าจ้างผูกติดเขาของมันกลับมาให้หญิงม่ายผู้มีพระคุณอยู่เป็นนิจ
โถโถ เจ้าอายกาละ หาเงินมาให้ยายอีกแล้วหรือลูก อายกาละเอ้ย เจ้าไปออกทำงานเหนื่อยยาก ออกแรงลากจูงสิ่งของมาทั้งวัน คงจะเหนื่อยน่าดูเลยนะ มานี่มาพ่อคุณ เดี๋ยวยายจะอาบน้ำ หาหญ้าอ่อนๆให้เจ้ากินนะลูกนะ
ครั้งหนึ่งมีเกวียนบรรทุกสินค้าเกิดตกหล่มโคลนอยู่หลายเล่ม โคและคนของพ่อค้าไม่อาจฉุดลากขึ้นมาได้พ่อค้าจึงประกาศหาผู้รับจ้างด้วยเงินถึงหนึ่งพันกษาปณ์ ครั้งนั้นเด็กเลี้ยงโคก็เข้าไปตกปากรับคำแล้วนำพ่อค้าไปหาโคดำอายกาละจอมพลัง
นี่นะเหรอ โคดำอายกาละ จอมพลังที่เจ้าว่า
ใช่แล้วท่านพ่อค้าอายกาละยอดโคดำของหมู่บ้านเราท่านจงพูดจากับเขาดีๆด้วยค่าจ้างตามที่ท่านประกาศไว้เถอะรับรองว่าเกวียนทั้งขบวนเจ้าอายกาละฉุดลากได้แน่ๆ
พ่อค้าพอใจในลักษณะอันเลิศของโคดำอายกาละจึงทำตามที่เด็กเลี้ยงโคแนะนำทุกอย่าง เมื่อมาถึงที่เกวียนตกหล่มโคลนเจ้าโคดำอัยกาละยอดกตัญญูก็รวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีฉุดลากเกวียนอย่างมิได้ย่อท้อใจในจำนวนเกวียนกลับมีมานะจะตอบแทนบุญคุณหญิงม่ายด้วยชีวิต ชาวตำบลที่มาชุมนุมดูต่างตื่นใจและคอยเอาใจช่วยลุ้นกับความพยายามของอัยกาละ
เอาเลย เจ้าอัยกาละจอมพลัง ออกแรงดึงเข้าไป ข้ารู้ว่าเจ้าต้องทำได้
เฮ้ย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 เกวียนขยับแล้ว เจ้าไอยักษ์กระออกแรงดึงหน่อย อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
โอ้ย นี่เจ้าช่วยเจ้าอายกาละลุ้นอยู่เหรอข้านึกว่าเจ้าเบ่งลูกซะอีก ตกใจหมดเลย
ฉับพลันเกวียนทั้งขบวนก็เริ่มขยับจนในที่สุดเกวียนทั้งขบวนก็ขึ้นจากหล่มโคลนได้สำเร็จได้รับคำชมเชยจากชาวบ้านรวมถึงรางวัลค่าจ้างจากพ่อค้า แม้จะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใดแต่โคดำอัยการะก็ดันด้นเดินทางนำค่าจ้างที่ได้กลับไปให้หญิงม่ายระหว่างทางต้องหยุดพักไปตลอดทางเหตุเพราะใช้แรงไปจนหมดสิ้นแล้วนั่นเอง หญิงม่ายเมื่อทราบเรื่องก็ถึงกับหลั่งน้ำตานางโอบกอดและหาน้ำมันสมุนไพรมาลูบไล้โคดำอัยการะที่เลี้ยงดูมาอย่างห่วงใยพรางรำพันดุจว่ามันเป็นบุตรชายมิใช่สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งานเช่นเจ้านายทั่วไป
โธ่เจ้าอายกาละลูกรัก ถึงเจ้านี้จะเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานแท้ๆ แต่ช่างมีน้ำใจอันประเสริฐ มีความกตัญญูรู้คุณ มาเถอะพ่อ ยายจะเอาน้ำสมุนไพรมาทาให้เจ้าคลายความเหนื่อยล้านะพ่อ
กาลเวลาต่อมาอีกหลายปีทั้งหญิงม่ายและโคดำก็สิ้นอายุขัยจากโลกมนุษย์และยังผูกพันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกในชาติภพต่อๆมา ดุจกันกับคนเราที่ผ่านพบคบหาช่วยเหลือกันในทุกวันนี้ ในพุทธกาลสมัยหญิงม่ายกำเนิดเป็นพระอุบลวรรณาเถรี โคดำอัยการะเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า พระคาถาประจำชาดก ยะโตยะโตครุยะโตคัมภีระวัตนิตถาสสุกันนหิยุยชันติสุวาสสุตังวะหะเรทุรัง ในที่ใดๆมีธุระหนักมาก ในที่ใดๆมีหนทางลึกคนทั้งหลายก็เทียมโคกันนะหะในที่นั้นๆโคกันนะหะนั้นเล่าก็ลากภาระนั้นไปได้